แม้ค่ำคืนลอยกระทงจะผ่านไปแล้ว แต่ความทรงจำจากงานที่ตำบลสระใคร อำเภอสระใคร จังหวัดหนองคาย ยังลอยอบอวลอยู่ในหัวใจของทุกคน งานประเพณีที่งดงามและทรงคุณค่านี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่สร้างความประทับใจให้กับชุมชนและผู้มาเยือน กระทงหลากหลายรูปแบบที่ถูกส่งเข้าประกวดในปีนี้ แสดงถึงความคิดสร้างสรรค์และความตั้งใจของผู้คนในพื้นที่ ความงดงามและรายละเอียดที่สื่อถึงธรรมชาติและวัฒนธรรมไทย เป็นสิ่งที่ทำให้งานนี้มีเอกลักษณ์อย่างแท้จริง อีกหนึ่งไฮไลท์ของงานคือการประกวดนางนพมาศที่เหล่าสาวงามแต่ละคนได้แสดงถึงความสวยงามทั้งกาย ใจ และปัญญา ภาพของพวกเธอในชุดไทยประเพณี ท่ามกลางแสงไฟยามค่ำคืน ยังคงตราตรึงในความทรงจำของเรา ภาพกระทงที่ลอยเต็มสายน้ำเป็นสัญลักษณ์ของคำอธิษฐานและความหวังของผู้คนในค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลอง และแม้กระทงจะลอยลับหายไป แต่จิตวิญญาณของงานนี้ยังคงอยู่ในใจของทุกคนที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง งานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงได้อย่างงดงาม ต้องขอบคุณท่านนายอำเภอสระใคร นายทวีป ไทยสวี ที่เป็นประธานในพิธีเปิดงาน และท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระใคร นายกสมนึกรัตนคุณ พร้อมด้วยทีมงานผู้บริหาร สอบต.ในพื้นที่ตำบลสระใคร ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น ในพื้นที่ตำบลสระใคร ที่เป็นกำลังสำคัญในการจัดงานนี้ให้สมบูรณ์แบบ งานลอยกระทงปีนี้ที่ตำบลสระใครจัดได้ยิ่งใหญ่ ภาพความประทับใจจะยังคงอยู่ในใจของเราไปอีกนาน ขอขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในงานนี้ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า
ครับ ก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ท่านประธานสภา ท่านรองนายก แล้วก็ท่านสอบต.ทั้ง 15 หมู่บ้านนะครับ และก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมสมนึกรัตนคุณ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระใครนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าไม่มีทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมจัดงานวันนี้ก็คงไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วน ไม่ว่าหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ทาง อำเภอสระใครนะครับ ทางสภ.สระใครนะครับ แล้วก็ฝ่ายปกครองนะครับ ผู้นำหมู่บ้านทั้ง 15 หมู่บ้านนะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวตำบลสระใครทุกท่านนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปีนี้นะครับก็ผมนะครับได้นำงบประมาณนะครับที่มาร่วมสืบสานวัฒนธรรมนะครับของประเทศไทยนะครับ ก็พูดง่ายๆก็คือวันลอยกระทงนะครับ เราก็ได้จัดกันมาทุกปีนะครับ ว่าวันนี้นะครับผมก็ได้ดำเนินการนะครับ ก็เหมือนที่ท่านเห็นนะครับ ก็จัดให้ยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับก็จะมีให้หมอลำให้พวกเราได้ชมฟรีอีก1วันนะครับ อันนี้คือเพื่อพี่น้องชาวตำบลสระใครของพวกเรา ขอให้พวกเรามีความสุขนะครับ สิ่งไหนที่มีความสุขผมจะทำนะครับ เพื่อพี่น้องของตำบลสระใครของพวกเรานะครับ ไม่ว่างบประมาณต่างๆ หรือการพัฒนานะครับ โครงสร้างนะครับ หรือว่าประเพณีต่างๆนะครับ ก็ผมจะหางบประมาณส่วนนี้นะครับ ที่จะมาพัฒนาในพื้นที่ตำบลสระใครของเรานะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก็เพิ่งจะได้เริ่มนะครับ ทีนี้ได้มีไอเดียดีๆนะครับ ที่จะของงบประมาณต่างๆ จากหน่วยงานราชการนะครับ อันนี้เราก็ได้หน่วยงานแต่ละหน่วยงานมาช่วยเหลือนะครับ ปีนี้ก็อาจจะได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็เอางบประมาณที่เราตั้งไว้นะครับ ที่จะมาบูรณาการนะครับ ดูแลพี่น้องให้พี่น้องในตำบลสระใครของเรามีความสุขนะครับ ก็หวังว่านะครับ ปีหน้าผมจะจัดให้ยิ่งใหญ่กว่านี้อีกนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกนะคะ